จึงไม่มีข้อเรียกร้อง ไม่มีข้อต่อรองใดๆ ที่จะเสนอต่อรัฐบาล รัฐบาลโดยนายคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร จะยินยอมโดยดี มอบอำนาจคืนให้กับประชาชน หรือจะดำเนินการอย่างไร ก็เป็นเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรและคณะ ส่วนประชาชน จะเดินหน้าต่อไป จนกว่าจะ มีอำนาจ ในการบริหารจัดการประเทศ โดยเต็มที่และบรรลุเป้าหมายตามเจตนารมณ์ที่ประชาชนทั้งหลาย ได้กำหนดร่วมกันในครั้งนี้เท่านั้น นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ไม่ได้ตอบ ข้อ ที่กระผม ได้กราบเรียนไปแต่อย่างใดทั้งสิ้น ผมถือว่า ผมได้เป็นตัวแทนของประชาชน บอกเจตนารมณ์ที่แท้จริงของมวลมหาประชาชน ต่อคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้ว และผมได้บอกกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่า นี่จะเป็นการพบกันครั้งเดียวระหว่างผมกับคุณยิ่งลักษณ์และจะไม่มีการพบกันอีกจนกว่าชัยชนะจะเป็นของประชาชน